ไปทุกคน เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่ ฟ้าเจอปลาไก่นึง รอบมึงวะว่ามีทื่อได้ เรียบร้อยทุกคนเลย นกนกนั้นได้ นกเขา อ่าทุกคนเป็นนกนาชุกแล้วนี่นะ อันนี้ส้มปานต้นบรรมา ส้มป่า ปิ้งปลาดุก ทีนี้ปลาดุกใหญ่สองตัว เอากราบทักทายสบายดีสบายดีเพื่อนพี่น้องสบายดีพี่ทุกคน ที่เข้ามาตามรับชมทุกคนว่าแต่พนันตามเตกตามยินดีต้อนรับ สบายดีช่วงเช้า ที่จริงนี่เขามาตั้งแต่ ห้าโมงเช้าทุกคนเลย นี่ก็หนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วล่ะ คอยออกมาแต่เช้านี้ ตั้งใจว่าจะมาเบิ่งไก่ป่าทุกคนเลยไก่ป่าขัน แต่ประมาณตีสามไก่ป่ามันจะขันถึงนี่ คอยเรียวมานั่งท่าแต่ว่ามิดชิมอยู่ จึงใช้ย่านผิดทาง แต่ก็ไม่แน่นอนเดี๋ยวค่อยจะรอท่าเพื่อจังหน่อย ทำไก่ถ้าเบิ่งไก่ขันทุกคนเลยเดี๋ยวไปหาจอบไก่น้ำเดียว เอาทุกคนสาวเนี่ยมาติดตามโซดมเดียว มาหรือประมาณ ขึ้นมาป่ารอบนี้นะ แต่ว่ามาจำแดงนี้กินต้มไก่ป่าแล้วฟานต้นเป็นจัดมา แต่เช้ามันนี้ถ้าเบิ่งเพื่อจะมาก็เพื่อ รุ่นติดตามรับชมเดียว แต่เว้นนี้กำลังจะ รอไปใหม่ทุกคน ฟ้าแจ้งเหนือนิดนึง ดงนี้ละ คอยจะเข้ามาจะดงนี่ ไก่ป่านะ คอยมาฮอตฮอตตีแล้วตอนนี้นะ ป่ะทุกคนลุยเลย มาเราทาละทามันยังมีคันอยู่ เขาดงใหญ่นี่ นกได้กินมาไหมนกเนาะ ว่าได้ยินเสียงฮ้องแซวๆ แต่เป้าหมายควายคือไก่ป่าทุกคนเลย ลิงไก่ป่าคันจะไป ยังมีวีแววอยู่ทุกคนเลย เออมาในเพนไก่ชะ หากเห็นใจเห็น หากเห็นไก่ชะเดี๋ยวนี้ มันลีมันคันเลย ไก่นะ มาไปถือบ่อมันแล้วถึงใช่ โอ้ย เดี๋ยวจี ย้ายบ่อนก่อน พอเจาะเอาดานผมทุกคนตอนนี้คอยอยู่ดงพี่ คอยยังออกไปดามเลยนะ ว่ามาดงนี้มีไก่ ไก่อยู่ด่านเบิ่ง พากัน นี่เจอแล้วทุกคนเจอแล้ว ออกมาด่าแล้วเจอลูกไก่ป่านะ เฮ้ทุกคนไก่นะ จับไปจับมาหาไม่เห็นจำ มันคันบีเหิงไก่นะ ลักษณะแบบคันน้อยนึง ละเม็ด เหิงคันอี ไปเดินหาจอบเนี่ย มาวันนี้นะสองโตก็นี่เจียมคันนะ เชิงพี่ตัวนึงลงค่อยมาให้นะ ไก่มันมีหันอยู่ค้อนมันลงค้อนแล้วมันยังคัน เดี๋ยวย่างเลาะขึ้นนี่ไปพุ่น ฮะ คือเชิงนักไก่ป่าคัน แม่นล่ะโอ้ พาทุกคนไป บินแบบบ่ บินแต่อื่นจะแช่โลด ตอนนี้ทุกคนคอยเข้ามานำไก่ป่าแล้วทุกคนเลย บินเข้ามาดงนี่ เดี๋ยวเราจะหาเลาะเบิ่ง ไปทุกคน เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี่ ฟ้าเจอปลาไก่นึง ลองมึงวะว่ามีทื่อได้ ตกปุ๊กลงมาทุกคนเลย ไปใช่ละ เอาเบิ่งทุกคน เรียบร้อยทุกคนเลย นกนกนั้นได้ นกเขา นกเขาตาใหญ่นั้น มาจอบจะไก่แต่ว่าไก่บินไป เห็นเพิ่นนี่ฟาเด็กจะเพิ่นนี่ จะเกิดแต่ไก่ได้นะถือเฉย มาแล้วทุกคนตัวนึง โอ้เฮาก็เป้คักเลย ไก่ป้าถึงนะไก่ป่านะ ไก่เนี่ยกูแก่ชะม้อยทุกคนเลยแก่และนี่พร้อม ทบิดนะไก่นะ ทบิดนะไก่นะคอยจอบมันนะ คือเฮาคือเฮาเรา แล้วเป็นใจกูแกเอามานี่ จับโทรศัพท์มากูแก่ กูแก่และนี่ผม เลยเห็นนกนี่ทุกคนเลยนกเขานี่ เลยดึกเจอบุกบุกโลดบ้า ไปไก่ดึง คิดว่าไปถือได้ทั้งรอบมึงวะ เรียบร้อยสิ สายละเดี๋ยวจะเลาะมือบอนก่อน จอบไก่สองเทจอบบีได้จริงยักบาท ตะเวนนะขึ้นชูกนะ โอ้แดดกาแห้งแดดนะ เด้อ ไก่ป่าเฮ้ย
มีได้ มีท่านยิ่งมัน
โก้ มากินปิ้งตำหุ่งอยู่แล้ว
พอแก พอแกมาแล้วเห็นอันนี้ดีเขามันเห็นแล้วเนาะก็มันมาคือนะมันยาวนี่จ้ะ ตัวมันหันอยู่โห้ยจ้ะมันมาที่ต่ำโห้ยนะโห้ยตีนะมันขึ้นมาแต่พักของพี่ มันทางโค้งนะเนี่ยโห้ยโค้งนะ มันได้ใกล้แม้ขึ้นนี่นะ
อีกต่อเพิ่นแลนผมต่อกันแลนผมโหลด
เด็กมาโชว์อะไรวะโย
โอ้ย
มันพื้นแต่มันเฮยเยอะเฮยยิ่งจะเลยสบาย
นั่นนะ
นี่หันเลย
ไม่ได้จ้ะ
ง้างไปมันนี่แหละใกล้แม่น่ะแลนอ้อแต่ทำอิฐพุ่นเตียงว่า ใกล้แม่อ้อน่ะเตียงปุ๊บมันก็แก้แก้แก้ปึ๊กหึงนึงเฮ้ย ปีมีใกล้ดอกเถอะว่าแลนนี่คันมันมามีแล้ว ถอดเกิบกับอันนี้หิวอันนี้ล่ะหิวถกมองก็หิวเกิบยางแยดแยดแยดไปเพลงนี้แหละนี่ ซ้ำแล้วต่อไม้อันบอลอู่เพราะทำนี่ แชทแชท
เคยนี่
เออแชทแชทแต่ว่าจิโกะเลียเบิ่งแน่คะแนนละแน่เบิ่งมานี่มีเห็นเฮ้ยแต่วันภาคตาคักไอ้ดอ
มีจะตายเนาะ เด้ปิ้งตำหุ่งกันนี่ล่ะ จอบไก่ไม่จอบล่ะเห็นแต่เพิ่นว่าเจ้อ
เอาบ่ พริกฟ้าแล้วนี่
ตกโดด
นั่นนั่น
ที่คุมคนแท้กัน
มันละมีไปเลยเด้มึงไล่อยู่ชวนเป็นต้นอ้อมแมลงเหลือแต่เล่า
มีอยู่บนบนเช็ดบนพอดีฮัน
ฮะ
มีบนเช็ดเลย
มีมีนะมีแต่หายคนหมดตั้งแต่อารมณ์น้อยนั้นไม่ทางปากกาซาตะก้าว่าจงเอา
ลูกใหญ่ทุกคน
ใช่ไหมอันนั้นไม้โฮไม้อันมัด มัดเข้า
เบิ่งซ้ายมือนี่บ่
เข้าไปแต่พี่นะ
ขวามือซ้าย
อ่า
ขวามือเออซ้ายมือเข้าไปที่เถอะ
มือไหมล่ะ
นั่นทางเอาให้เขานั้นหนึ่งไปจัก
ให้เขา ก็แย่ล่ะ
อืม
นั่นเดียว
ดินชื้อต้องชื้อดินนั้นวัว ไปซื้อเอาดินพวกนั้น
ฮะ เฮ้อ
ดินพ่อโม่ชื้อแล้ววะ พ่อโม่ชื้อเราดินนั่นนะ
พโมว่าแม่นได้
ว่าอย่าง
พโมว่ามีแม่นได้ เจ้าอิตา เพื่อพ่อชื่อนะอันอันอันนั้น อันง่ายอันง่าย โอ้ยแต้ม
เออ
เขตบุกในนอกคุณเนาะ
สีก็ขึ้นกับมันบุ้งแล้ว
เพลงมาเจอสี่สี่สี่
เต็มแล้ว
อันผู้อันเอานั่นฉีกอะ
ยก
ก้อย
เสียให้ตาล่ะ
อ่าตัวเอาคักหรือเฮ้ย โดดโดด โอ้ยยิงไก่จนนี้เชียว
นี่เป็นไงนี่ใกล้แถวบ้าน ก็นี่มาป่า งบลายพวกเราเฮ้ย
น้ำมันสองลิตรงบหลายอยู่
มันกว่าช่องลิตรมาชื่อชื่อดี
เดี๋ยวก็จะมาล่ะ
มาคือยังพ้นขึ้นเลยหมูใส่ได้หมู
น้ำพอได้งบหลาย
<laughs> มาสองลิตรคือเก้าแล้วรู้จักเลยไม่ลายเลย
<laughs> มาว่าเลย ผมดิดอยู่เยอะ
สองลิตรกู
ว้าโยถูกกระโดดเลย
ปืน ลูกปืนนี่กะพูดนึงอีก ยังชื่อดูยามฝนน่ะ
ชื่อรู้ก็แล้วลมมันตีนมองนะ
ยามนี้ก็แน่ ไปบัดนึง
ลุยาวคาดมีได้ได้อย่างนั้นได้ แต่ว่าคือมีลุยาวอย่างนี้นะชาติชาติป้อนดิบโลด
เปิดบัดดูน้อยกับบักคักอี เชื้อไม้ลายล้ม
คือหมูเฮงเต้แล้วดูห้าสิบพัน
เรียบร้อยทุกคนนกก้อย จี้ปิง ยิงตามห้องมันนี่นะปิ้งปลาแน่ปิ้งนกแน่มีแต่ปิ้งหมดนี่
มาสดาประกาศกระถางมา ได้เลยกระถางอย่างนี้ได้
เป็นสาบไข่แล้วเริ่มเริ่มไข่แล้วเริ่มไข่
แก้มเต้า เด็กเนี่ยมันกินกันเนาะ มันตัว
เออ ไข่ฮัลโหลโดนนะ
เอามาไม่ได้
กินเอามันอึดไป
ไก่หันเนาะแต่ยังไปไงไก่หันสามบาทเท่านะมิดพร้อม อ่ะกูแต่ว่านี่เชื่อ
แต่ว่าจะไปแล้ว พบไก่สะพอไก่ท่านละสามตัวเล่าน้อยๆเลยไก่ลายได้นี่ตามันมันสะทั้งหมดทำไปดูนะ ไปเชิญไปโดนนั่นดิ
เขาดงมาแล้ว
นกนี่นะคาดจะได้กินทุกคนเลยนก บินหนีแล้วยังชึ่งอยู่
ไก่หันตัวนึงหันไก่หันแต่ว่า
บินนี่
ยังเกตไปเขายิงป่องป่องอยู่
แต่อยู่ไหนฮะแต่อยู่นะ
ไก่หันนั่นได้
อ่า ทางเผาตัวตัวอยู่แคมห้วยวินันแคมห้วยตีวินันบักเพิ่งนั่นก็ ไปมาเฮผม
รู้ไม่ใช่ มีได้เงินเด้จะแกงขาย
อันตรายวันใด
กูเห็นเขาหูบลงนึกว่ายังกูจัก
ตื่นเมื่อเช้าก็เห็นเขาเหี่ยเคยพี่เอเลยเออดองตานี่ว่าจ้ะ
เขาหมูหำหมูหำใช่ไหมแต่ว่า ไม่ตาเอนะบอกแต่ว่า
มันนิน มันนินไพ่ได้เลยเอ้ย เท่าอะไร ไพ่มันเก้าเขาเกที่มันเลย มันเกเราไพ่มันเล่งละ มากินนั่นเลย
อยู่หักขอยังมีตาอยู่
นกนี่หน่อยมันกินนี่ตลาย แตนทั้งโตโลด
ปลาหึงบ่ได้ปีโมง ถ้ามันตายยาม ปุมงยามนี่
ปูปูโมงที่ฮดจะมึงก็ได้
โย้ยแคมบ้านเฮ้ย
อยู่กับคู่มือโลด
มะม่วงเอาอีดอนนะบ่
เออ
ต้นหกกับปูโมง
โย้ยเป็นดอกอะ
ดอก
ใบผู้ควายหักพร้อม ก้อย
เชื่อนั้นแล้วบ่นะเชื่อพูดแล้วบ่อย่างปูนะ
ฮะ ชื่อพื้นผู้
อย่าพูดอย่าพูดน้อย
พื้น ไก่นี่ ห้องพื้น
ใจคิดว่าเชื่อลายนะ
แต่ก็ว่ายึด อันนั้นขุดกลุ่ม ห้าสิบคูณห้าสิบเอาปุ่น กลุ่มละชอบกลุ่มละชอบ
เปิงทุกคนนกนี่มันจะมั่นบ่ ปีกนกนี่ก็โอ้ก็ว่าห่างหายไปโดนเติบ เดี๋ยวมาป่ายไม่ได้กินอาหารแล้วนะ อยู่บ้านชี้โง่ชี้ควายไปนั้นเช
นี่ได้กินสีเดียว
เลิกอยู่เจ้าไปมากะ
ฮ้อนมือมดนั่นยาเด้ออันห้าว ยาห้าวไปห้าวมีแก้ตัว
เจอกับพี่โน่ทุกคนเลยเอามันหอมเนี่ยสักหน่อย
ฮ้อน
ปาดนี้ก่อน
หาดูปลาขายขายก็ดูนะ
เขามาสอนกับต้นเพิ่นปิ้งปลาปลาเดี๋ยวกลัวปลาอยู่นู่นเขาโคนกนี่ ชุกความเดียวกินความเดียว
มาแต่งมือแล้วก็ยังแต่งมากแล้วยังมือให้กินอยู่เลย
เร็ว
ฮะ
เป็นคนเข่าอยู่ในเมฆอย่างเงี้ยนะ เป็นก้า
อ่าทุกคนปิ้งนกนะชุกแล้วนี่นะ อันนี้ส้มปานต้นบันมา ส้มป่า ปิ้งปลาดุก ทีนี้ปลาดุกใหญ่สองตัว มือตำหุ่ง
น้ำหม้อนึงน้ำกินบ่นั่นนะ
เออ
ลายอยู่บ่
ลายน่ะ
เป็นกระด้างพุกมัน
หูมาโลด
เรียบร้อยทุกคนเมนูอาหาร ปิ้งปลาปิ้งนกห่อส้มตำหุ่ง นี่สีมือมาสอนมันเด็ด
ทำอยู่อาหารอาหารแล้วน้อยครับ
มีครบชุด มามากินข้าวเช้า
ผักหน้าค่าไข่มือ
ก่อนเดินทางกลับบ้าน
มาก็มาเก็บไปที่มันชื่อผัก ไม่กินไปเลย
จำแก้ว มีรายการกับจำแก้ว
มาแต่ละงวดมาพุ่งมาก็เลยกลับ
มาป่านี่พอได้กินของกินนะ อยู่บ้านนี่หาแจ้วตำแจ้วตำหุ่ง
นี่มันแข่งกับบานมาเลยน้อง
อืม
มันขี้ข้านเก็บผม
เนี่ยมัน
บานไหวเนาะ
รีมันก็ไม่แซ่บ มันบานนะ
บอกเก็บมาให้ผมนะ
ยังอยู่ ลาเติม
เป็นสองงานเขาเนาะ
ไก่ชะอยู่เฮ้ย
นี่ฮะเบิ่ง
มันกลางกลางเช้านึกว่ามันก็ให้นะ
ก็นี่เหรอ
โอ้
หลายบาทนะ
ไปยิงเนาะ ข้าวหนุ่มข้าว
พระนะ
อืม
เฮ้ย โอ้ย มันดันเฮาเชอแต่เพื่อเป็นนะ
บ่เรียกแล้วนะ
แล้วว่ามันมีตอด
มันไม่เชื่อ
ตอดฉันค่อย
เราได้แห้งแดดนี่อยู่นี่อยู่แย่เลยตะแดง ยาวมาแล้วกระจันเนี่ยมันยินวะเนาะ
อืม
เห็นกระจันโอ้ย ก็คือคำ
อยู่บนหน้าเลยมาโจ๊ก เราทำเป็นติวเนี่ย น้ำยังแห้งอ่ะ ผมเป็นมันเนาะ
เออ
มันโดนนกขาลงกินน้ำเนี่ย
อืมให้หลานนอนนะครับน้ำเย็น
เย็น ไก่ชะมันนองหั่นไก่ เรา รอบมา
กายตัวหน้าเธออยู่หัน ม้วนน่ะพุ่น
น้ำผลนอนบ้างเชียงเพิ่งก็คักเลยคักอยู่หัว
อืม
หาเล่นก็คักเลย
อืมเด้อ ปลุกเนี่ยหยาบนี่
มันตัวนึงเลย
เบิกเอาเพชรกว่าจากบาท นั่นโดดๆให้ไปนำ
เรื่องเพชรอยู่แล้วเนาะครับเพื่อน ฉันคิดห้ามเวลากูมันยังมีเพชร ฉันมาคิดบ่เบบนี่
เดี๋ยววินห้าวหลานแซ่บไป
ฮะหูมา เห็นว่าอยู่พอดี
ถ้ามีกินคงกินกันนะ มันมีหลายอย่าง
มาที่นั่นไม่นอนตุกตังจริงแล้ว ใส่เชือกเบ็ดไปยื่น
มีท่าบ่เฮ้ย
น้ำนี่เพิ่มมี
นี่มันเล่นนี้เขาแล้วถ่ายยำเนี่ย
พระ น้ำ อันบุ้งเลยเออบีบไปคือ อืมเหลือแต่โหมันเฮ้ยโหมันก็แซ่บเลย
เอาเอาหมดได้
โอ้มันมัน
มันเลย
หมดเถอะแต่มะฮุงนี่ไว้หมดแล้วเนี่ย ปลาที่ย่างอยู่นกย่างอยู่ แต่ก็มากินได้โหมีเนี่ย
ประมาณกินเฮ้ยมันด้วยต่ำหง
ทิศบ่ประมาณอาทิตย์
ประมาณต้น
อันนี้ประมาณนะ
ประมาณต้นเนาะ
เลิก
วัน หาหามะม่วงดอกบ้านวัน
นี่กินชมมีน้องอีกนะบ่
แต่ ว่าโลมีอะไรเถอะ
ว่าเลย
ขึ้นกันน้ำลายเหินวะเบิ่งเลย
ไอ้เหี้ยมาแต่จากอยู่ขึ้นเลยกะหวานบ้านดอกคือก็มาขามชองกกมีแต่กก ตายโลดหามายุ่ม
อืมพอ เอาทุกคนกินข้าวกินน้ำยาพาเด็กเก็บเงินเก็บของเมื่อบ้านแล้วมันนี่ ชอบกินข้าวกินน้ำยาน่ะเทง อ่ะนั่นเลยกับฝากพี่ตอนน้องมาลงมันนี้เลยขอมกใจพี่น้องอะไร เอฟ จี ทุกคนทุกท่านที่จะติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดี